สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวขึ้นมา วันนี้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ 17 นะคะลูก เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ สัตว์ที่มีพิษผึ้งน้อยต่อยเจ็บ ฟังคำกรอนก่อนนะคะลูกใช้นิ้วมือลากเส้นต่อจุดและใช้สีเทียนลากตามให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ แล้วระบายสีภาพเด็กๆมาฟังคำกรก่อนนะคะ ผึ้งน้อยมีพิษ อย่าคิดเข้าใกล้อยู่ให้ห่างไกล ปลอดภัยไว้ก่อน ผึ้งเป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะ เพราะว่าผึ้งเนี่ยมันจะต่อยเราทำให้เราเนี่ยได้รับบาดเจ็บบวมแดงคันด้วยนะคะลูก เราควรจะอยู่ห่างไกลจากรังผึ้งนะคะถ้าเด็กๆเห็นรังผึ้งอยู่ที่ไหนเด็กๆอย่าเข้าใกล้เลยนะคะ ควรจะอยู่ให้ห่างไว้เพื่อไม่ให้ผึ้งต่อยนะคะ เขาบอกให้เด็กๆใช้นิ้วมือลากเส้นต่อจุดก็ต่อจุดเป็นรูปผึ้งที่สมบูรณ์แบบแบบนี้เลยเสร็จแล้วหนูก็ใช้สีเทียน ลากตาม เสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพผึ้งให้สวยงามตามจินตนาการเลยนะคะลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลทุกคนคะเสร็จแล้วเตรียมหนังสือเรียน 1-10 ขึ้นมาเลยวันนี้เราจะเรียนรู้ตัวเลขนะคะลูกในหน้าที่ 27 นับจำนวนภาพระบายสีภาพแล้วคัดตัวเลขก่อนอื่นเรามานับชมพู่ก่อนนะคะว่ามีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ผลเด็กๆก็เขียนเลข 6 ลงไปนะคะลูกใช้สีหรือว่าดินสอก็ได้เขียนเลข 6 ลงไป เสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพชมพู่ให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะไม่ยากเลยนะลูก สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะ สำหรับใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะลูกเด็กๆก็เตรียมใบงานขึ้นมาเลย เราจะฝึกทักษะการสังเกตรูปทรง โยงเส้นจับคู่รูปภาพกับเงาให้ถูกต้องในรูปภาพจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับผลไม้ใช่ไหมคะลูก มีผักด้วยผักและผลไม้ ภาพแรก สตรอเบอรี่ แครอท แตงโม พริกหยวก แล้วก็สับปะรดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาเงาของภาพ เด็กๆเตรียมสีหรือว่าดินสอขึ้นมาเลย สตรอเบอรี่นะคะ เราก็ต้องหาเงาของสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วเด็กๆก็โยงไปเลยค่ะ จับคู่เลย แครอทเด็กๆก็หาเงาของแครอทอยู่ตรงไหน เด็กๆก็จับคู่ไปเลย ต่อไปแตงโมค่ะ เงาของแตงโมอยู่ตรงไหนคะ หาเจอกันหรือยัง เจอแล้วก็จับคู่ลงไปเลย ต่อไปพริกค่ะ พริกหยวกอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้จับคู่เลยค่ะ สุดท้ายก็คือสับปะรด จับคู่สับปะรดเลยค่ะ ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็เขียนชื่อของเด็กๆ แล้วก็ส่งรูปภาพผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เด็กๆไปฝึกทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือเรียนอ่านให้แม่ฟังด้วยนะคะ ลูกทบทวนทุกวันเลย อ่านทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะลูก แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ